ลมอีกแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาก็พบพ้อกับลมคือเก่าป้าลุงเอ้ย บ่ว่ายามใดเลยเนาะ ตื่นมาก็พ้อลมโลด ลมอีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย เตรียมเสียมเตรียมกระต่าพาพี่พาน้องลงมาทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้วเนาะ จักสิพาไปทางใดแหละป้าลุงเอ้ยเนาะ กับทักทายสบายดีตอนสวยๆ แน่เด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันอีก มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาพี่พาน้องลงเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปโดนแล้วว่าซั่น กำลังสิมาเบิ่งอีกเทื่อ หาแนวอยู่แนวกินก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นยามแล้งเนาะ มันบ่คือยามนั่น ยามนั่นมีปูมีปลากินเนาะ หาเก็บหอยเก็บกะปูกินได้ แต่ยามนี้ก็ขุดก็ได้อยู่เนาะ แต่ว่าดินมันจะแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะ ดินมันจะแข็งแล้ว มันฝนยังบ่ตกใส่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดือน 3 ก็เพ็ง ภาคเพ็งภาคแฮมมาแล้วเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อีก 14 15 มื้อก็เบิดเดือน 3 แล้วเนาะ เดือน 4 เดือน 5 ไป ใกล้สิได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย เซาเมื่อยยังบ่ทันวายเมื่อยซ้ำเนาะ ใกล้สิฮอดยามนาอีกแล้วผู้ใด อันนี้ก็เสาไฟฟ้าเพิ่นก็สิก้นแหละ อยู่คันนาของเฮาเนาะ พามาเลาะเบิ่งหน่อไม้อีกก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาโดนแล้วเนาะ แม่อินเตอร์ก็ว่าไปมื้อนั้นก็ว่าอยากอันซื้อผักกะแยงมาอยู่ว่าซั่นเนาะ ว่าจะแกงหน่อไม้ ว่าแต่ยังบ่ได้หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ซื้อมาเนาะ ยังบ่ได้ขึ้นไปทางเฮือนอินเตอร์เนาะ ขึ้นไปแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเฮ็ด เสียบจุงเสียบจามช่วยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เสียบเนาะ มีแต่สัตว์มีแต่ย่างเลยเนาะ ก็เลยมาหาหน่อไม้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีบ่ แห้งซ้ำเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่แหละเนาะ เพราะว่ามันแห้ง ฝนบ่ตกใส่มัน แต่ยามนี้ก็สิกินหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้หน่อไม้ บ่มีหน่อไม้ไผ่คือแต่ก่อนเนาะ ถ้าอันยามนั้นเฮาสิกินหน่อไม้ไผ่เนาะ มีแต่แสลงไม้นำไฮ่นาก็ได้ป้าลุงเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ เอา มาฮอดกองไม้แล้วก็หาหน่อไม้บาดนี้ป้าลุงเอ้ย บ่ได้เอาคอมาซ้ำเนาะ โอ้ย หาหน่อไม้ยามนี้ก็ต้องเอาคอแหละ อ่ะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาพ้ออีก พามาหาหน่อไม้มื้อนี้ หาก็หาแหนงมันดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บ นี่สิเป็นแหนงน้อยๆ มันประมาณนี้เนาะ โอ้ มันมียอดมันดอกงามนี่ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย ประมาณแหนงส่ำนี้เนาะ มันบ่มีอันใหญ่เนาะ ต้องกินแหนงมัน หาหน่อไม้ คนหน่อไม้เหี่ยวบ่มี ยามนั้นเนาะ แหนงมันก็จักสิพอแกงหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แห้งครับ อึ๊บ โอ๊ย แต่น้ำ มีไม้ขอ เอามาหาเอาไม้ขอเกาะจับอันนี้เลย หาจับตัดเอา ตัดเอานี่เลย หาเกาะเอาแหนงมัน แหนงมันก็บ่ได้ใหญ่ดอกเนาะ หมด ไม้ยังแขนลายไปแล้ว แขนยังแตก แหนงมันก็ได้น้อย อึ๊บ ไป ลมเนาะ อีกกอไปบ้านกัน หน่อไม้ แหนงหน่อไม้เนาะ สิคนคือสิบ่ได้หาเนาะ คือยังเห็นเป็นแปลนนะ ตัวมันอยากออกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้ เด้ แหนงมันเนาะ โอ้ ตะ พี่น้องเอ้ย นี่ มันก็งามนึงอันนี้ สิ ตะ เดี๋ยวเบิ่งสับมันก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นนั่งอันเนาะ ตะ สวรรค์หมอใหญ่ อึ๊บ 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 มันก็อยากออกอยู่เนาะ บ่อันนี้ใหญ่เลย ไปพอแกงเด้อ มันใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เล็กสองสามอันซ้ำนี่ก็พอแกงแล้ว แหนงเนาะ แหนงน้อย นี่ ส่ำนี่ โอ้ย พอดีขี้คร้านปอก ก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะ อันหน่อไม้ยามแล้ง มันก็บ่ใหญ่ บ่งาม มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นมือกล้องนำแน่ หาหน่อไม้นำแน่ บางทีอาจจะบ่ได้หันถ่ายคลิปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีก็ถ่ายคลิปนำ บ่เป็นก็ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าอันป้าใหญ่เพิ่นก็ไปเยี่ยมเบิ่งปู่ ถ้ามันอยู่สูงเพิ่นพูดก็ขึ้นหักเอา บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นมือกล้องเอง เอ้ย มีอยู่ปะน้องเนาะ แต่ว่าอยู่เทิงสูงพุ้น เอ้ย เฮ็ดได้บาดนี่ ขอก็บ่มี หาหักเอาตัวมันต่ำก่อน สิหาเกาะเอาทางเทิงพุ้นเนาะ แต่มีบ่อนแปดก็ง้อดึงเนาะ มีอยู่แหนงน้อย แหนงบ่ใหญ่ ส่ำนี้ก็เอาโลดเนาะ ดีกว่าได้ ตัวหักหมดแหละ แปดโพด ลูกปู โอ้ย หาหน่อไม้ก็ได้ เป็นตัวหน่อไม้ก็ย่านแหละ เทิงพุ้น แหนงนั่นก็อยู่หกหกหมุนก็ไปหาเอาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ แบบยามมันอึดมันอยาก อยู่หกกะหมุนเข้ามาเอา เจ้า หดแหนงมันอยู่เทิงพี่น้องเนาะ ต้องขึ้นไปเอาก่อนแล้ว หาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้ หน่อไม้แหนงมันอยู่เทิงพู้น โอ้ ตะ สัตว์หกละ มีแต่นั่น แต่หมากตำแย โอ้ย โอ้โห โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ พ้ออีกแล้ว นี่ ได้ใหญ่เติบแล้ว บัดนี้พอแกงแล้วแหละ บ่ได้หกปานใดเนาะ มันต่ำ โอ้ โอ้ หาเบิ่งเทิงอีกก่อน เทื่อมันมีแหนงมัน อันนี้เอาอยู่ลุ่มเนาะ จุดต่ำๆ นี่ โอ้ โอ้ มีอยู่เทิงอยู่สูงนะ โอ้ย หาหน่อไม้ก็ได้ป้าลุงเอ้ยเนาะ มันบ่ขึ้นเอาก็บ่ได้ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อน เอาแหนงมันตามต่ำๆ นี่ อยู่สูง ป้าลุงเอ้ย เอาบ่เถิงซ้ำ โอ้โอ้ ไป ออกมาบาดนี่ มาเบิ่ง ได้พอแกงแล้วบ่ เอากระบาดถ่ายแน่ บ่ถ่ายแน่ เอาไว้เนาะ ได้สองสามอันใหญ่เลยนี่ ไป เอาปอกอีนอกพุ้น โอ้ย มาปอกทางฮ่มพี้บาดนี่ พี่น้องเอ้ย อ้าตะ ใหญ่หนึ่ง พอแกงแล้วอันนี้พุ้นน่ะ ใหญ่ได้สามอัน นี่ มันน้อยมันก็พูดอะ ถ้วยน้อยหนึ่งพูดได้นี่ ว่าแต่มันๆ อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เดี๋ยวเฮามาปอกก่อนบัดนี้ เอามาปอกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หลายเติบ แล้วคือสิพอออกอยู่ดอก พอแกงอยู่ดอก อันใหญ่ก็ได้อยู่สองสามอันเนาะ ตัวนี้สับเอาเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ตั้งแต่มาแต่เช้าพุ่นเนาะ แต่ใหญ่จักสองสามอันก็พอแกงอยู่ดอก ว่าเว้าไปสินะ เลยได้ โอ้ ได้พอแกงยอดได้เด้ ดีแต่ว่ามันอยากออกเนาะ ฝนบ่ตกใส่มัน ฝนบ่ตกใส่ตั้งแต่เฮาเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็ยังป่งอยู่เด้เนาะ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่เนี่ยบ่มีพี่น้องเนาะ มันก็เหี่ยวใหญ่เติบ มีสามอันเนาะ อันใหญ่ โอ้ย งัวไผเบิ่ง เบิ่ง มากินกาบหน่อไม้เนี่ย เอ้า กิน ยามแล้งคนปล่อยงัวปล่อยควาย เอ้า เอา หลังมาเลย ตัวนึงได้กินกำลังเนี้ยมา เออ ข้าว เอา กินไปให้พวก เอา เฮ้ย เฮ้ย ไปเอา เอา เอา กินเอา ไปกินกาบหน่อไม้งัวก็ได้ เอา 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 กินแล้วน้องกระต่าย มีผักกะแยงพี่น้องเนาะ ก็คือสิใส่ผักคะแหละเนาะ แกงก็ได้ กะแยงเฮาบ่มี ต้องไปตลาดอีกเนาะ เฮาบ่ได้ไปทางตลาด ยามนี้ก็บ่มีผักกะแยง ถ้ามีก็สิใส่ผักกะแยงห่าวเนาะ ยามนี้ ใหญ่เติบได้เหมือนกันเนาะ พอแกงไปแล้ว แกงที่บ้านนะ เอา ลมพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ห้องม่วง จ้อย จ้อย แต่ยามฮ้อนไคอยู่ดอก ในยามหนาว หนาวเป็นมะนาว แมงมันบัดนี้เนาะ ปอกแดง เอา กิน บ่แม่นฮังมดแดงบ่ ซอยไข่มดแดงนะ โอ้ย เบิ่ง จะสิเหยียบฮอดหัวคนอันนี้ เออ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เอา ไป โอ้ ไปไป ไปกินกาบหน่อไม้ โอ้ย เอา ไป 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 เอา กินไป อ่ะ กินไปให้เลย บ่ได้ให้อัน โอ้ย เบิ่ง งัวก็ได้ ได้น้องคีเพิ่นมาก็เบื่อไว้ถ่าเนาะ มาแล้วบ่ จากเฮือนปู่ ทางพ่อเพิ่นไปเยี่ยมพ่อปู่มื้อเช้านี่เนาะ มาก็เบื่อไว้แกงก่อน มื้อเช้านี่ก็กินกับซุปผักพี่น้องเนาะ ผักพ่อตู้เพิ่นเอามานั่นแหละ ตู้เพิ่นเอามาให้ลูกมื้อนั่นแหละ เอากิน ได้คั่นได้สุกเป็นแล้วเนาะ งัวก็ญาติกินนำอยู่อันนี้ เอ้ย ไปไป เดี๋ยวมาปอกอยู่เฮือน แต่เดี๋ยวงัวสิญาติได้พุ่นน่ะ โอ้ย เอาไป งัวสิเหยียบหัวซ้ำแหละ เอาไว้ หาปอกแล้วก็มาเกลือไว้ถ่าเนาะ แกงกลางเว็นใส่ผักอันนั่นแหละ บ่ได้ไปตลาด ได้พอดอกถ้วยหนึ่ง เอาดิ เดี๋ยวสิปอกมาทางมาปอกอีกแล้วพุ่นแหละเนาะ งัวญาติกินน้ำพุ่มอยู่ เดี๋ยวงัวสิเหยียบหัว ไปไป อ่ะ อ้อ ไอ้ โอ้ งัวก็ได้ ญาติกินแต่ชอบกินอยู่ โอ้ย ไปไปไป พอแล้ว ยาแล้ว บ่แล้ว บ่ปอกแล้ว ไป เบิ่ง เอาเสียมก่อน หาขุดกะปูกะแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอยู่กะปูกะมันหากแข็ง เพื่อสิขุดได้ตัวหนึ่งก็บ่แม่นง่าย หาหอยกะสับหอยกะบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ มันยามแล้ง มันยามแล้งหากินกะลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้หน่อมันกะเพื่อสิพอแกงเนาะ หากะปูหาหอยกะยาก ไปไป ป้าลุงเอ้ยเนาะ มาหาหน่อไม้ ได้อยู่เด้นี่ ได้พอแกงบาดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเมือต้มก่อน เมือปอกทางเฮือนพู้นแหละ งัวญาติก่อน ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้กะพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หมุ่นกอหน่อไม้นำกันเนาะ โอ้ มาติด หนามคุด ลายสะดืออยู่ ไปไป พบพ้อกันอีกคลิปหน้าป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนป้าลุงเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว